โรงเรียนบ้านคลองอุดม ยินดีต้อนรับคณะนิเทศ ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านคลองอุดม ตั้งอยู่เลขที่ 88 หมู่ 4 ตำบลทุ่งพระยา อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 กลุ่มเขตคุณภาพการศึกษาที่ 12 สนามชัยเขต 3 เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 23 คน นักเรียนจำนวน 418 คน บริหารงานโดยนายมานิตไวศรีประสงค์ จากการเข้าร่วมเป็นโรงเรียนเครือข่ายโรงเรียนคุณธรรมของมูลนิธิยุวพัฒน์ โรงเรียนบ้านคลองอุดม ได้กำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ของผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน คือ มีความพอเพียง มีวินัย ใส่ใจสุจริต และมีจิตอาสา การขับเคลื่อนเพื่อให้บรรลุคุณธรรมอัตลักษณ์ของสถานศึกษา ตามกระบวนการ 4+6 โมเดล ประกอบด้วย 1. การสร้างการรับรู้และยอมรับ มีการจัดประชุมระหว่างผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน เพื่อชี้แจงกระบวนการดำเนินการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนทราบการดำเนินงานด้วยวิธีการต่างๆ เช่น กิจกรรมหน้าเสาธง ป้ายประชาสัมพันธ์ จัดอบรมพัฒนาครูและนักเรียนแกนนำ เรื่องกระบวนการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม 2. การสร้างครูและนักเรียนแกนนำ พัฒนาศักยภาพครูและนักเรียนแกนนำ โดยเข้าร่วมการอบรมเกี่ยวกับกระบวนการดำเนินการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม เพื่อสร้างทีมงานพัฒนาคุณธรรมของโรงเรียนให้กว้างขวาง เน้นการมีส่วนร่วม และเตรียมสร้างแกนนำรุ่นต่อไป ผู้บริหารร่วมเสริมแรงและให้คำปรึกษาแนะนำ 3. การกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ จัดประชุมเพื่อระดมความคิดจากกลุ่มครู กลุ่มนักเรียน และกลุ่มผู้บริหาร เพื่อค้นหาคุณธรรมอัตลักษณ์ โดยพิจารณาจากปัญหาสำคัญของโรงเรียนที่ต้องการแก้ไข เพื่อให้เกิดพฤติกรรมเชิงบวกทั้ง 3 ฝ่าย คือ ความพอเพียง มีวินัย ใส่ใจสุจริต มีจิตอาสา 4. กำหนดวิธีบรรลุคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนในปีการศึกษา 2566 มีการบูรณาการคุณธรรมในการจัดการเรียนรู้ บูรณาการคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนเข้ากับการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน ความพอเพียง ได้แก่ รายวิชาการจัดการขยะ ชุมนุมกระดาษคืนชีพ ชุมนุมเห็ดนางฟ้า มีวินัย ได้แก่ วิชาลูกเสือ วิชาพละศึกษา กิจกรรมสภานักเรียน ใส่ใจสุจริต ได้แก่ การปลูกฝังให้นักเรียนเข้าเรียนตรงเวลา ปลูกฝังให้นักเรียนมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น กิจกรรมเลือกตั้งประธานนักเรียน และมีจิตอาสา ได้แก่ การเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อน กิจกรรมลูกเสือจิตอาสา เป็นต้น มีการจัดทำโครงงานคุณธรรมผู้บริหาร ครู และนักเรียน โครงงานผู้บริหารและคณะครู ดูแลด้วยใจ ปลอดภัย แก้ปัญหา ส่งเสริมพัฒนา และให้โอกาส โรงเรียนบ้านคลองอุดม ได้ส่งเสริมคุณธรรม ผ่านกิจกรรม 1 ห้องเรียน 1 โครงงานคุณธรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ด้านความพอเพียง ได้แก่ โครงงานกระดาษคืนชีพ ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/2 ด้านความมีวินัย ได้แก่ โครงงานต่อแถวรถไฟของชั้นอนุบาล โครงงานรองเท้าเข้าแถวของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โครงงานเดินอย่างมดอย่าคดอย่างงูของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โครงงานยิ้มง่ายไหว้สวยของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โครงงานวินัยดีเริ่มที่การแต่งกายของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ด้านการมีจิตอาสา ได้แก่ โครงงานร่วมใจจิตอาสาพาเพื่อนทำดีของชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โครงงานห้องเรียนสะอาดด้วยมือเราของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โครงงานจิตอาสาพาน้องอ่านของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/1 โครงงานห้องเรียนสะอาดบรรยากาศน่าอยู่ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/1 โครงงานบัดดี้คู่คิดพิชิตการเรียนของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/2 โครงงานจิตอาสาพาจัดการขยะของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ด้านความพอเพียง มีวินัย ใส่ใจสุจริต และมีจิตอาสา ได้แก่ โครงงานคุณธรรมผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนบ้านคลองอุดม เรื่อง ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การตอบสนองจุดเน้นโรงเรียนคุณธรรมมูลนิธิยุวพัฒน์ปี 2566 กิจกรรมด้านคุณธรรมความซื่อสัตย์สุจริต ได้แก่ กิจกรรมตลาดนัดนักเรียนพอเพียง ชุมนุมทักษะอาชีพ เช่น การเพาะเห็ดนางฟ้า การเลี้ยงไก่ไข่ การปลูกผักในวงบ่อปูน การปลูกผักไร้ดินไฮโดรโปนิก กิจกรรมด้านการส่งเสริมบทบาทครอบครัวและชุมชน ได้แก่ คลิปวิดีโอสั้นครอบครัวคุณธรรม เรื่อง จุดประกายความดี ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปี 2566 โครงงานแค่ขยะเราสู้ได้ เป็นการทำถังขยะจากขวดพลาสติก เพื่อเพิ่มจุดทิ้งขยะภายในโรงเรียนและชุมชน การพับถุงกระดาษให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านคลองอุดม การเป็นแบบอย่างที่ดีซึ่งกันและกัน การปฏิบัติงานและการปฏิบัติตนมีความรับผิดชอบตามบทบาทหน้าที่ ทั้งผู้บริหาร ครู และนักเรียน นอกจากนี้ยังมีการจัดสภาพแวดล้อม และบรรยากาศที่เอื้อต่อการพัฒนาคุณธรรมทั้งในและนอกห้องเรียน 5. ลงมือปฏิบัติเพื่อบรรลุเป้าหมาย โรงเรียนบ้านคลองอุดม มีการประกาศเจตนารมณ์ให้ชัดเจน เพื่อให้ทุกฝ่ายทราบเป้าหมายร่วมกัน และดำเนินการตามวิธีการ 4 ด้าน คือ ด้านที่ 1 ทำทั้งโรงเรียน ด้านที่ 2 ทำจากล่างขึ้นบน ด้านที่ 3 ทำอย่างมีส่วนร่วม และด้านที่ 4 ทำอย่างต่อเนื่อง 6. สร้างกลไกการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรม มีการวางแผนขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรม โดยกำหนดการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ผ่านนโยบายโรงเรียน จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา ปีการศึกษา 2566 ถึง 2570 จัดทำแผนปฏิบัติการโรงเรียน โครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ของผู้เรียน สร้างการรับรู้ ตระหนัก และยอมรับ โดยการประชุม ประชาสัมพันธ์ ผ่านกิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมในห้องเรียน พัฒนาครูแกนนำและนักเรียนแกนนำ ศึกษาดูงานกระบวนการการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ระดมความคิดเพื่อจัดทำคุณธรรมอัตลักษณ์ ระหว่างผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน กิจกรรมโครงงานคุณธรรมของนักเรียนทุกห้องเรียน รวมทั้งโครงงานคุณธรรมครูและผู้บริหาร มีการจัดประกวดโครงงานของห้องเรียน เพื่อสะท้อนผลงานและมอบรางวัลเป็นการเสริมแรง มีการนิเทศติดตามผล เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในโรงเรียน ปัจจัยที่ส่งผลให้เกิดผลสำเร็จ ด้านผู้บริหาร มีการส่งเสริม สนับสนุน เสริมแรง ร่วมกำหนดนโยบาย วางแผนเพื่อพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ด้านคณะครู มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณธรรมทั้งในและนอกห้องเรียน และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน ด้านนักเรียน นักเรียนรุ่นพี่เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่รุ่นน้อง ด้านชุมชน มีการส่งเสริมคุณธรรมของนักเรียนจากครอบครัว สนับสนุนให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนาต่างๆ เพื่อปลูกฝังคุณธรรมพื้นฐาน พฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก นักเรียนโรงเรียนบ้านคลองอุดม มีความรู้ ความพอเพียง มีวินัย ใส่ใจสุจริต และมีจิตอาสา ตรงตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน